รู้ไหมครับทุกคนครับว่าในหนัง Ford V Ferrari เนี่ยนะครับผมเกือบได้แบรดพิตต์และทอมครูซกลับมาร่วมงานกันในรอบ ยี่สิบห้า ปี แต่เพราะว่าเรื่องค่าตัวจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนตัวพระเอกขึ้น โดยแรกเริ่มนะครับผมโปรเจกต์นี้นะครับถูกคิดค้นและพัฒนาโดยโจเซฟโคซินสกี้ผู้กำกับชื่อดังจาก Top Gun Maverick นะครับผมโดยโปรเจกต์นี้นะครับใช้ชื่อในเวอร์ชันแรกว่า Go Like Hell นะครับผมและโดยส่วนตัวของโจเซฟเนี่ยนะครับเขาอยากได้แบรดพิตต์และทอมครูซเนี่ยกลับมารับบทนำร่วมกันอีกครั้งนะครับผมเพราะว่าพระเอกคู่นี้เนี่ยนะครับไม่ได้ร่วมงานกันเลยนับตั้งแต่ Interview with the Vampire ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองครับผมซึ่งไอการเจรจาเนี่ยนะครับมันไปถึงขั้นที่ว่าแบรดพิตต์และทอมครูซเนี่ยได้มานั่งอ่านบทกันที่โต๊ะร่วมกันแล้วนะครับผมแต่ท้ายที่สุดนะครับมันก็ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะว่าปัญหาค่าตัวทั้งคู่เนี่ยมันแพงเกินจนนายทุนไม่สามารถจ่ายไหวนั่นเองครับผม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ โดยข้อมูลประมาณการค่าตัวของทั้งคู่นะครับในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยทอมครูซจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านเหรียญนะครับผมส่วนแบรดพิตต์เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ สิบ ล้านเหรียญนั่นเองครับและถึงแม้ว่า Ford V Ferrari เนี่ยนะครับจะไม่ได้แบรดพิตต์และทอมครูซกลับมารับบท แต่ว่าคู่ดูโอพระเอกอย่างคริสเตียนเบลและแมตต์เดมอนเนี่ยก็ถูกเลือกเข้ามาแสดงนำซึ่งทำหน้าที่ได้ดีมากๆเช่นกันครับโดยพวกเขานะครับผมได้พาภาพยนตร์เนี่ยไปไกลถึงการเข้าชิงออสการ์มากกว่าสี่สาขา และชนะในสาขาตัดต่อยอดเยี่ยมและตัดต่อเสียงยอดเยี่ยมอีกด้วยนั่นเองครับผมและถ้าใครนะครับผมอยากเห็นว่าเคมีคู่นี้เป็นยังไงเนี่ยก็สามารถไปรับชมได้แล้วนะครับใน Disney Plus Hotstar นั่นเองครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง